กรรมเกิดขึ้นนะครับ วันนี้ครับตำรวจภูธรสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับนำตัวผู้ต้องหาในคดีข่มขืนและฆาตกรรมเซลล์ขายรถส่งฟ้องต่อศาลนะครับอย่างหลังยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาครับ ที่สถานีตำรวจภูธรสันทรายอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับพันตำรวจเอกสราวุธจันมโนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสันทรายร่วมกับชุดสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสันทรายทนายอาสาไปสอบปากคำของนายณัฐพลผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมและข่มขืนนางสาวเด่นนภาเซลล์ขายรถยนต์นะครับโดยตำรวจก็มีการตั้งสี่ข้อหาประกอบด้วยฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหน่วงเหนี่ยวกักขังพาไปเพื่อกระทำอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้ายและเคลื่อนย้ายและซ่อนศพอำพรางขออภัยครับและเคลื่อนย้ายและซ่อนเร้นอำพรางศพโดยเบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาครับ
หลังจากสอบปากคำนานกว่า สี่ ชั่วโมงค่ะ ทางตำรวจภูธรสันทรายก็ได้นำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องต่อศาลเพื่อดำเนินคดี ซึ่งทางนายณัฐพลที่เป็นผู้ต้องหาในคดีลักพาตัวข่มขืนและฆ่าโดยก่อนหน้านี้นะคะ นายณัฐพลก็เคยต้องโทษในคดีข่มขืนและออกมาก่อเหตุซ้ำหลังได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ก่อนที่จะก่อเหตุซ้ำอีกครั้งในคดีนี้ค่ะ